โอเคนะครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการหาเงิน Bitcoin ฟรีนะครับผมตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยกำลังขึ้นสูงนะครับผมใครที่อยากจะรับเงิน Bitcoin ฟรีฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน Bitcoin กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมทำฟรีไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงิน Bitcoin ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมใครที่อยากจะมีเหรียญ Bitcoin หรือว่าสกุลเงิน Crypto ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยกำลังขึ้นสูงนะครับผมอยู่ที่ 862,999 บาทต่อ1 Bitcoin ใครที่อยากจะทำเงิน Bitcoin ฟรีโดยที่ไม่ต้องลงทุนฝากกดไลค์ด้วยนะครับไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราจะต้องมีกระเป๋านะครับในการรับเหรียญ Bitcoin กันก่อนนะครับหรือว่าสกุลเงิน Crypto ต่างๆนะครับผมกระเป๋าที่ผมแนะนำให้ไปสมัครนะครับผมต้องเป็นกระเป๋านี้เท่านั้นนะครับกระเป๋านี้มีชื่อว่า Binance นะครับผมเป็นอีกหนึ่งกระเป๋าที่สามารถเก็บเหรียญ Crypto ได้เยอะมากๆนะครับสำหรับ Binance เนี่ยเราสามารถขายเป็นเงินบาทโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยได้นะครับหรือว่าจะโอนเข้าเป็นในส่วนของ True Money Wallet ก็ได้ Binance นะครับผมเขียนชื่อตามนี้ได้เลยนะครับใน YouTube มีคลิปวิดีโอสอนค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับการใช้งานเกี่ยวกับการสมัครการเทรดเยอะมากๆลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ Binance ดูนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของการใช้งานนะครับ Binance.btc Crypto and NFT แบบนี้เลยนะครับในส่วนของ Binance นะต่อมานะครับผมสำหรับแอปที่จะใช้ในการทำเงิน Crypto ฟรีนะครับในส่วนของ Bitcoin ให้เราดาวน์โหลดแอปนี้นะครับมีชื่อว่า mcrypto.pay to earn นะครับ Crypto ให้เราเขียนชื่อตามนี้ได้เลยหรือว่าจะเขียน mcrypto ตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้แอปนี้นะครับผมดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับแอปนี้ดาวน์โหลดฟรีสมัครฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้รวมไปถึงวิธีการถอนเงินหลักฐานการถอนเงินเดี๋ยวในคลิปนี้จะอัปเดตการถอนเงินล่าสุดให้ดูด้วยนะครับว่าการจ่ายเงินล่าสุดวันที่เท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับเมื่อเราเข้ามาในตัวแอปนะครับผมแอปนี้ไม่ต้องกรอกรหัสโค้ดนะครับเพราะว่าไม่มีรหัสโค้ดให้กรอกนั่นเองนะครับเมนูนะครับมี3เมนูด้านล่างนะครับเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาดูที่โปรไฟล์กันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดให้ดูก่อนว่าการจ่ายเงินล่าสุดเนี่ยวันที่เท่าไหร่นะครับกดตรงนี้เลยสำหรับตรงนี้นะครับผมเป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินของแอปนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินเนี่ยผมถอนเป็นเหรียญ USDT นะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะเพราะว่าแอปนี้เนี่ยถอนได้หลายสกุลเงินอยู่นะครับการถอนเงินล่าสุดนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ1ดอลลาร์นะครับหรือว่า1 USDT ที่ผมได้ทำการถอนไปนะครับเมื่อวันที่14 เดือน 3 2023 นะครับวันนี้ที่อัดคลิปนี้อยู่เนี่ยเป็นวันที่ 15 เดือน 3 นะครับถอนเงินไปเมื่อวานนี้นะครับผมสถานะนะครับผมขึ้น successfully เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของการตรวจสอบยอดเงินที่ทำการถอนไปนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีเมลนะครับที่ผมได้รับนะครับเมื่อทำการถอนเงินแล้วก็มียอดเงินนะครับเข้าในส่วนของกระเป๋า Binance เนี่ยเขาก็จะมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาว่ายอดเงินที่เราถอนเนี่ยได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้เป็นยอดเงินที่ผมได้รับมาเนาะจำนวน 1 USDT นะครับผมก็คือ1ดอลลาร์นั่นเองที่ได้ทำการถอนไปนะครับยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนทีละเมนูกันนะครับว่าต้องทำเงินแบบไหนอย่างไรในส่วนของ mcrypto นะครับให้เรามากดที่เมนู Earn นะครับก็คือเมนูแรกรูปดอลลาร์นั่นเองนะครับสำหรับแอปนี้เนี่ยเราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับย้ำว่าไม่ต้องลงทุนทำฟรีได้เลยนะครับในส่วนของแอปนี้นะยอดเงินนะครับหรือว่ายอดคะแนนของเราให้เราดูที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับอันนี้เป็นคะแนนที่เราจะใช้นำไปแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงิน Crypto นั่นเองนะครับต่อมานะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการนะครับทำในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนตรงนี้คือการทำแบบสำรวจหรือว่าแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะครับเราสามารถเข้าไปตอบแบบสำรวจได้เลยนะครับว่าการทำแบบสำรวจเนี่ยก็เป็นการทำที่ต้องให้ข้อมูลตามจริงนิดนึงนะครับถ้าเราตอบมั่วนะครับอาจจะไม่ได้รับคะแนนเต็มจำนวนที่เขากำหนดไว้ตรงนี้นะครับผมเราสามารถเข้าไปตอบแบบสำรวจได้เลยนะครับต่อมานะครับผมให้เราดูตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของ Playtime ในส่วนของการเล่นเกมนะครับเรากด Play ได้เลยตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการติดตั้งดาวน์โหลดเกมนั่นเองนะครับเราสามารถดาวน์โหลดเกมตรงนี้ลงในเครื่องของเรานะครับแล้วก็ทำการเข้าไปเล่นเข้าไปสมัครให้เรียบร้อยนะเมื่อเราเปิดใช้งานแอปที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยเราจะได้รับคะแนนนั่นเองนะครับซึ่งมันมีหลายเกมให้เราติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดนะครับผมถ้าเราทำทั้งหมดทุกแอปเนี่ยผมว่าน่าจะได้ถอนเงินประมาณ 1-2 ดอลลาร์เลยนะครับก็ลองทำดูเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการทำฟรีนะครับเลื่อนลงมาอันที่2นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ Invite Friend นะครับก็คือระบบของการเชิญชวนหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับช่องทางการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับโบนัสนะครับผมอยู่ที่ 1,000 คะแนนหรือว่า 1,000 coin ตรงนี้โดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้นะครับผมในการแชร์ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้หมดทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับอยู่ที่การนำเสนอของเพื่อนๆเลยนะครับว่าจะแนะนำผ่านช่องทางไหนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นเองนะครับโดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้ได้เลยนะต่อมานะครับผมในส่วนของแอป Tag นะครับ Get Coin นะ Complete Now นะครับกดเข้าไปตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บนะครับที่เราจะเข้าไปทำในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดเกมต่างๆนะมีทั้งหมด 4 เว็บไซต์นะครับกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถติดตั้งทำภารกิจได้เลยนะครับซึ่งมันมีหลายแอปมากๆนะครับที่สามารถทำคะแนนได้เยอะมากนะตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ความ ขยันในการทำแล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีหลายแอปมากๆนะครับที่เราสามารถดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้ แต่ว่าการติดตั้งตรงนี้เนี่ยเราจะต้องทำภารกิจ โดยการเข้าไปใช้งานในส่วนของแอปที่เราดาวน์โหลดมานั่นเอง หากเราดาวน์โหลดแล้วนะครับเราจะยังไม่สามารถรับคะแนนได้นะเราจะต้องเข้าไปเล่นในส่วนของแอปที่เราดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งเข้ามานั่นเองนะครับอันนี้คืออันแรก อันที่ 2 ก็รูปแบบคล้ายๆกันนะครับก็จะมีการดาวน์โหลด แล้วก็การทำ survey หรือว่าตอบแบบสำรวจออนไลน์ เราสามารถเลือกทำได้เลยนะครับว่าเราจะทำคะแนนประมาณเท่าไหน อันไหนที่เราพอทำได้ เราก็ลองเข้าไปตอบเข้าไปทำได้เลยนะ อันที่3นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะรูปแบบคล้ายๆกันเลยทั้งอันที่ 1 แล้วก็อันที่2เนาะก็จะมีใน2การทำแบบสำรวจนะครับผมตรงนี้เลยนะ แล้วก็การดาวน์โหลดแอปนะครับผมใครที่เคยทำ Survey Time ตรงนี้น่าจะเคยทำเนาะตรงนี้เนี่ยได้ทั้ง Survey Time แล้วก็ได้ทั้งคะแนนนะครับในส่วนของเว็บนี้เลยนะครับก็ลองทำดูนะครับก็มันมีหลายแอปมากๆที่เราเลือกทำได้นะครับผมในส่วนของ Easy Buck Earn Money อันนี้ก็สามารถทำเงิน Crypto ได้นะเป็นแอปหาเงินเหมือนกันเนาะแล้วก็ PoPay BitLab นะครับผมมีหลายเว็บไซต์มากนะอันสุดท้ายนะครับผมอันนี้อันที่4นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปนะครับในส่วนของ Earn Coin นะครับก็มีหลายแอปมากๆ เราสามารถเลือกติดตั้งดาวน์โหลดกันได้ คะแนนเนี่ยถือว่าได้เยอะนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของ Survey นะครับ Earn Coin นะครับ Start Now ตรงนี้สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับในการทำแบบสำรวจนะครับ BitLab นะครับ Profit นะครับแล้วก็ CPX นะครับอันนี้จะเป็นการทำแบบสำรวจแบบสอบถามทั้งหมดนะใครที่เป็นสายแบบสำรวจนะครับควรที่จะมีแอปนี้ติดเครื่องไว้นะครับเพราะว่ามันทำคะแนนได้เยอะแล้วก็จ่ายเงินเร็วมากๆนะครับตัวนี้เป็น survey นะครับในการทำแบบสำรวจนะครับผมในส่วนของ BitLab เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเคยทำกันอยู่แล้วนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการติดตั้งดาวน์โหลดแอปนะครับก็จะมี Android แล้วก็เว็บไซต์นะครับผมตามนี้เลยเห็นไหมเราสามารถเลือกทำภารกิจได้นะครับผมอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนั่นเองต่อไป Profit นะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเว็บไซต์การทำแบบสำรวจโดยตรงนะครับใครที่เคยทำเว็บไซต์นี้อยู่แล้วเนี่ยน่าจะพอทำเป็นนะครับ CPX นะครับผมอันนี้ก็มีหลายๆเว็บไซต์นะในการทำแบบสำรวจแบบสอบถามนะครับผมคะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับถ้าเราทำผ่านด้วยนะเราจะต้องทำให้ผ่านนะครับถ้าเราทำให้ผ่านเนี่ยอาจจะได้รับคะแนนไม่เต็มจำนวนนะครับผมก็ประมาณนี้ในส่วนของช่องทางการทำคะแนนต่อไปเรามาดูที่เมนูที่ 2 ในส่วนของการถอนเงิน ในส่วนของการถอนเงินเนี่ยจะมีในส่วนของ USDT Bitcoin Ethereum BNB แล้วก็ XRP นะครับเหรียญการถอนเงิน Crypto เนี่ยมีแค่นี้เลยนะครับมีประมาณ 5 เหรียญนะ5 สกุลเงินนะครับก็อยู่ที่เราชอบเลยนะครับว่าเราจะถอนสกุลเงินอะไรนะครับในการถอนเงินนะครับเมื่อเราใช้งานครั้งแรกนะครับทำประมาณ 5 นาที สามารถถอนเหรียญ USDT ขั้นต่ำได้เลยอยู่ที่ 0.05 ดอลลาร์นะครับใช้ 500 เหรียญทอง ถ้าเราจะถอนตอนนี้นะครับผมขั้นต่ำอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 2,900 เหรียญทองนะครับถอนเงินได้สูงสุดนะครับอยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับหรือประมาณ 145 บาทถึง 46 บาทนะครับผมในส่วนของการทำเงินตามนี้ วิธีการถอนนะครับไม่ยากนะครับผมถ้าเรามีกระเป๋า Binance แล้วนะเพราะว่าแอปนี้รองรับแค่กระเป๋า Binance เท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการถอนเหรียญ USDT แล้วกันกดเข้าไป เมื่อเรากดเข้ามานะครับตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นสกุลเงินของ USDT 1 ดอลลาร์นะครับในการถอนเงินนะครับเราจะต้องสมัครกระเป๋า Binance ก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเขียนบอกว่า Enter Binance Email ก็คือจำกัดแค่กระเป๋า Binance เท่านั้นนะครับในการรับเหรียญ Crypto จากแอปนี้ไม่สามารถใช้กระเป๋าอื่นได้นอกเหนือจาก Binance นะครับผมไม่สามารถใช้ได้เลยใช้ได้แค่กระเป๋า Binance เท่านั้นนะครับใครยังไม่มีไปสมัครให้เรียบร้อย เมื่อเราสมัครยืนยันตัวตนเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วนะครับในส่วนของ Binance นะเราสามารถนำอีเมลที่เราสมัคร Binance เนี่ยมาใส่ตรงนี้เพื่อที่จะใช้ในการรับเงินได้เลยนะครับเมื่อเรากรอกอีเมลเรียบร้อยแล้วเนี่ยควรที่จะตรวจสอบอีเมลทุกครั้งเมื่อที่เราถอนเงินนะครับว่ามันถูกต้องไม่มีตัวไหนผิดแม้แต่ตัวเดียวหากผิดแล้วเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมยอดเงินนะครับจะเข้าไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะครับผมก็คือ 1-2 วันในการตรวจสอบยอดเงินนะกด confirm เลยโอเคนะครับเขาแจ้งเลยนะครับ1 USDT เนี่ยยอดเงินนะครับจะเข้าไม่เกินนะครับ48 ชั่วโมง หรือภายใน 48 ชั่วโมงทำการสำหรับใครที่ถอนครั้งแรกแล้วเนี่ยมันเข้าเร็วแล้วครั้งที่ 2 มันยังไม่เข้านะครับก็ให้เรารอตามที่เขากำหนดนะ 48 ชั่วโมงแบบนี้ในการถอนเงินเนาะผมก็จะถอนประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากจะลองใช้งานดูเนี่ยดาวน์โหลดลองใช้งานดูได้เลยเพราะว่ามันจ่ายเงินจริงแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ